สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องนับหนึ่งจะมานับเลขนะคะหนึ่งถึงสิบเป็นเป็นภาษาเพื่อนบ้านนั่นก็คือภาษาเขมรนะคะ เดี๋ยวน้องนับหนึ่งจะเริ่มนับโชว์เลยค่ะ เริ่มได้ค่ะลูก นับยังไงคะ
รู้ไหมหนังรู้ไหม
น้องรู้อยู่แล้วค่ะ มวย
มวย บี เบย บวนบัม บัมมวยบัมปีบัมเบยบัมบวน บัมปีบัมเบยบัมบวน ดอ
อ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเทสคำศัพท์ในชีวิตประจำวันนะคะ ขอเป็นคำศัพท์ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับอาหารหรือว่าเนื้อสัตว์ก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ ไข่ไก่
ปงมวน
ไข่เป็ด
ปงเตีย
เนื้อไก่
สักมวน
เนื้อหมู
สักจู
เนื้อวัว
สักเกอ
ปลา
เตย
น้ำ ก๋วยเตี๋ยวล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
แล้วผักล่ะคะ
ผักบะแม่ผักไม้พายซื้อ
อ่า ผักอะไรนะ
ผักบะแม่ผักไม้พายซื้อ
อ๋อผักกับผลไม้นะคะ แล้วถ้าเป็นพ่อล่ะ
ปลา
แล้วแม่ล่ะ
หมา
แล้วพี่สาวล่ะ
บัสเดย
แล้วพี่ชายล่ะ
บัมปเดอ
แล้วถ้าเป็นน้องสาวล่ะคะ
อสเลย
แล้วถ้าเป็นน้องชายล่ะ
ปอมปะดู
เก่งมากเลย แล้วถ้าเป็นรถล่ะคะ
ราน
แท็กซี่
ตะซี
อืม รถไฟล่ะ
วัพดึง
นั้นแม่ขอปิดท้ายด้วยคำว่ามะม่วงละกัน
สบาย
แต่วายเก่งมากเลยค่ะ น้องนับหนึ่งนะคะสำหรับคืนนี้ก็ สำหรับคืนนี้นะคะก็จบแล้วนะสำหรับการทำคลิปนะคะ ถ้ายังไงนะคะ น้องนับหนึ่งจะมาให้ความรู้เพื่อนๆใหม่นะคะ ในวันต่อไปนะคะ แล้วหนึ่งมองกล้องหน่อยค่ะ สวัสดีด้วยลูก สวัสดีครับ